สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ผ้ายางครับ อันนี้เป็นรถไทยประดิษฐ์ปูผ้ายางตามร่องปลูกแตงโมครับ ใช้รถไถนาเดินตามครับ RT 110แรง อันนี้แพงปะ
ไหนครับ
ผ้ายางนี่ไหม
ผ้ายาง500กว่าบาท
500อันนี้ล่ะม้วนละ
นี่ประมาณ600กว่า
600โอ้ลงทุน
ครับ
ลงทุนเยอะด้วยเนาะ
ครับ
ลงทุนค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าอันนี้ลงทุนไม่เยอะครับ
อันนี้ใช้คุ้มแล้ว
อันนี้ใช้คุ้มเลย
ครับ
ดัดแปลงขึ้นเองครับ มันสมองของคนไทย ส่วนประกอบก็มีผานกลบ2ตัวครับ1 2แล้วก็ล้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่ใส่ อันนี้ความกว้างเท่ากันเลยเบิร์ดเลยบ่
ไหนครับ
ไอ้ผ่าปูตัวเนี้ย
ครับกว้าง80
อ๋อกว้าง80
แต่รถล้อมันจะแคบกว่า
อ๋อล้อทำให้มันเหยียบผ่ายางเนาะนี่ครับการใส่เหยียบมันบ่เปีไปใส่ด้วยเนาะ
เปีอยู่ครับ
เปีอยู่ป่ะ
เปีบางทีก็เปี
อ๋อถ้าแบบตรงๆนี่ไม่มีเปีเนาะ
ครับ อันนี้มันเละ
มันเละ
มันข้างหน้ามันจะไปได้วะ
อ๋อเดี๋ยวลุ้นดูข้างหน้ากันครับว่ามันจะไปได้ไหมประหยัดแรงงานครับสตาร์ทง่ายสตาร์ทติดง่ายนะเดี๋ยวมาดูกันครับนี่แหละฝีมือคนไทยเดินตามครับถ้ามีฮ่องเต้ก็ยิ่งดีนะฮ่องเต้นั่งตรงกลางอ่ะแต่นี้เดินตามก็จะมีผานสองข้างกลบผ้าคลุมหรือผ้ายางนั่นแหละเป็นผานครับเหมือนผานยกล่องจะเป๋ไหมตรงนี้ ตรงนี้จะแฉะแฉะหน่อยครับโอ้โอ้เป๋แล้ว เป๋แล้วครับเป๋แล้วจมไหมจมไหมไม่จมครับฝีมือคนไทย